เกตชัยโยนะครับ
อันนี้เป็นวัดปากน้ำปากปากน้ำรุ่นสี่ครับ
รุ่นสี่ใส่มา
ครับสมเด็จปากน้ำรุ่นสี่
นี่ครับมวลสารครับ ตำที่วัดระฆังนะครับ
อันนี้เป็น
ที่คณะเก้าบอกเขา
คณะเก้า
คณะเก้านะครับ
เออพระครูธีระวุฒิคุณผู้ช่วยเจ้าวาด
พระครูชีระ
วุฒิคุณ
วุฒิคุณ
ผู้ช่วยเจ้าวาด
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับมาตำมวลสารพระปิดตานะครับ
อันนี้ อันนี้พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน นะครับ
กำลังตำมวลสารนะครับ นี่ครับ
อันนี้ว่านร้อยแปด อันนี้เกศาหลวงพ่อพัด กับหลวงปู่หมุน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับอันนี้ ว่านร้อยแปดนะครับ อันนี้เป็นอ่าอ่า ดับเทียนชัย
ครับ
นะครับที่สะสมกันไว้ นะครับ ท้ายนี้ ก็เป็นภาพเป็นผง ร้อยแปดนะครับเป็นผงร้อยแปด
พระปิดตารุ่นนี้นะครับ มี มวลสารของพระผง วัดเกตชัยโยนะครับ พิมพ์
หกชั้นหกชั้น
หก หกชั้นหกอกตันนะครับ นี่ครับ มีใบรับประกันนะครับ ผสมมวลสารอยู่ที่
วัดระฆังคณะเก้า
วัดระฆังครับ คณะเก้านะครับ
เป็นเทียนชัยนะครับเป็นเทียนชัย นะครับอันนี้เกสรดอกไม้ ครับ
อาจารย์ท่านเมตตานะครับ ผสมมวลสารให้นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วขอให้รวยๆเฮงๆนะครับพี่ ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ของทีมงานใจเกินร้อยนะครับ ปิดตาปืนแตกมหาอุดสองนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ กำลังตำมวลสารนะครับ
หมดยัง
หมดแล้วครับที่เหลือเดี๋ยวก็
เออเดี๋ยวหมดใช่ไหม
อันนี้อะไรพี่หนุ่ม
อ่าหมดแล้ว
ใส่ลงไปเลย
เอาใส่ไปในนี้เลย เดี๋ยวให้มวลสาร หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
อ๋อ
นี่ครับมวลสารหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อาจารย์ท่านเมตตาผสมให้นะครับ
นี่รุ่น รุ่นขุดสระนะ
รุ่นขุสะนะครับ
คุณสะ
อาจารย์ท่านเมตตานะครับ
นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ ทุกทุกทุกท่านนะครับที่ที่ที่บูชานะครับนับถือหลวงหลวงพ่อพัดนะครับเราเป็นศิษย์หลวงพ่อเดียวกันนะครับช่วยบำรุงพระพุทธศาสนานะครับให้คงอยู่ก็ มั่นใจได้เลยครับว่ารุ่นปิดตาปืนแตกเนี่ยมวลสารเนี่ยเข้มขลังได้ได้หลวงพ่อท่านเมตตา เอาหลวงปู่เผือกวัดกี่แก้วผมมวลสารหลวงปู่เผือกวัดกี่แก้วให้อีก
งานเลยการที่เป็นทูนกถึงการปลูกกลางวันและกลางคืนจะปลูกไม้อย่างนี้ก็มาได้เคยปลูกทั้งบนเรือนและประชาปลูกทั้งสบายและของควายจะบุกทั้งลูกตายมาเป็นปลูกทั้งทิพย์และกระดูก ผู้จะได้ปลูกประกอบด้วยสิ่งกัสปะทุบทคุยสวัสดุโอมสาธุเชอุบาจะทั้งหลายเข้ามาสู่ของปลูกมนต์ ผู้ทั่วมาทงผู้เครื่องนี้นาวราปลูกร่างกายกายยีทุกสิ่งนานาปลูกเนื้อปลูกหนังปลูกทำสังสุน้ำเลือดทุกตาดูตาวัตถุมุทับเห็นขึ้นมามันอะโนกรโนกะโนกนานะสวินิสุตังสุนะพุทธังสุสุเจ้าแปลงนี้เจ้าจิตดูธรรมังแปลงฤทธิ์ ผู้พุทธยาปฏิจิตดูธรรมังสังขังแปลงฤทธิ์จิตดูสังขัง เอาไปอยู่แล้ว
ครับ ครับมวลสารเข้มขลังครับ ใครได้ใครจองไว้ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้นะครับ บอกเลยนะพี่นะ แค่ มวลสารนี้ก็สุดแล้วครับ วัดเกตชัยโยครับ พิมพ์หกชั้นอกตันนะครับ แค่นี้ก็สุดแล้วครับ สวัสดีป่าพรเทพนะครับ
นี่
ฝากแชร์ด้วยนะครับ อยู่ที่วัดระฆังนะครับ
อะไร
เป็นเป็นปัจจัยทำนุบำรุงศาสนา
อ่าโมทนาโมทนาบุญโมทนา
ครับ
มีอะไรก็มา
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ถ้าถ้าหลวงพ่ออยากจะ
ฝากไว้เท่านี้นะครับ
จะจะทำ